สวัสดีครับ กลับมาพบกับชุนชวนคลิกอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับสำหรับครั้งนี้ก็จะเป็นการใช้งานโปรแกรม Microsoft Teams อีกแล้ว แล้วก็เป็นในส่วนของการใช้ฟังก์ชัน Breakout Room ซึ่งผมเนี่ยเคยทำคลิปมาไว้หนึ่งคลิปแล้วเกี่ยวกับขั้นตอนการเข้าไปทำงาน Breakout Room นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็มาลองกันในเรื่องพวกนี้ทั้งหมดเลย สำหรับครั้งนี้ก็จะเป็นการใช้งานโปรแกรม Microsoft Teams อีกแล้ว แล้วก็เป็นในส่วนของการใช้ฟังก์ชัน Breakout Room ซึ่งผมเนี่ยเคยทำคลิปมาไว้หนึ่งคลิปแล้วเกี่ยวกับขั้นตอนการเข้าไปทำงาน Breakout Room นะครับ แต่ว่ามีอาจารย์หลายคนมีคุณครูหลายคนมากเลยครับ ทักมาข้างหลังห้องนะครับ ว่าอาจารย์ การทำ Breakout Room เวลาทำจริงเนี่ยมันทำยังไง ยังมองภาพไม่ออกยังไม่เคยลอง แล้วก็ไม่กล้าที่จะไปลองใช้ดูนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็มาลองกันในเรื่องพวกนี้ทั้งหมดเลย เริ่มการ Breakout Room นะครับ เราจะไปที่เมนู Breakout Room คลิกหนึ่งครั้งแล้วเลือกจำนวนห้องที่เราต้องการจะแบ่งนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาเลือกแบบ Manual แล้วคลิก Create Room นะครับ รอระบบทำงานแป๊บหนึ่ง หลังจากนั้นมันจะมีแถบเครื่องมือด้านข้างขึ้นมานะครับ จะเห็นว่ามีห้องเกิดขึ้นมาแล้ว สอง ห้อง สิ่งที่เราต้องทำต่อไปนะครับ ก็คือไป Assign Participant เราก็ทำการเลือกเลยครับ ว่าอยากจะให้มีใครบ้างที่เข้ามาอยู่ในห้องแต่ละห้องนะครับ ตอนนี้ผมก็ทำการเลือกไป เมื่อเลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะไปที่ Assign นะครับ แล้วก็เลือกห้องที่เราต้องการให้เด็กกลุ่มนี้อยู่ กลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งที่เหลืออยู่ เราก็จะเลือก Select All แล้วก็ Assign ไปห้องที่เหลือนะครับ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะไปคลิกที่ปุ่มคำว่า Start Room ตัวนี้นะครับ คลิกหนึ่งครั้งครับ หลังจากนั้นระบบจะทำการแยกคนแล้วก็แบ่งกลุ่ม ทีนี้สังเกตได้นะครับว่า ผู้เรียนของเราเนี่ยแต่ละคนจากจอภาพที่ขึ้นมาเต็มๆ ก็จะเริ่มหายไปทีละคนนะครับ ตอนนี้เราก็ทำได้เพียงแค่รอให้ระบบทำการจัดสรรเด็กเข้าไปยังห้องต่างๆ ให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ เนี่ย เราก็จะเห็นห้องอยู่สองห้อง แล้วก็ตัวเราที่อยู่ข้างนอกนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราอยากจะเข้าห้องไหนเนี่ยให้เราไปคลิกที่ห้องนั้นเห็นไหมฮะ คลิกที่คำว่า Open คลิก สาม จุดนะครับ เสร็จเรียบร้อยก็ Join Room นะครับ คลิกหนึ่งครั้ง ตอนนี้ระบบก็จะทำการดึงเราเนี่ยเข้าไปอยู่ที่ห้องที่หนึ่ง ขั้นตอนนี้อาจจะใช้เวลาอีกสักนิดหนึ่งนะครับ เมื่อเราเข้าไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะไปเจอกับผู้เรียนที่เป็นสมาชิกของห้องที่หนึ่ง หลังจากนั้นเราก็ทำการเรียน ทำการพูดคุย ทำการสนทนาต่างๆ ตามที่เราได้วางแผนเอาไว้นะครับ คราวนี้เมื่อเราเสร็จกิจกรรมต่างๆ จากกลุ่มที่หนึ่งหรือห้องที่หนึ่งแล้วนะครับ เราอยากจะไปห้องที่สองเนี่ย ให้เราไปคลิกที่ปุ่ม leave นะครับ คลิกหนึ่งครั้งนะครับ เราก็จะหลุดออกมาจากห้องที่หนึ่ง หากเราต้องการเปลี่ยนชื่อห้องนะครับ ให้เราไปที่ห้องนั้น เลือกจุดสามจุด แล้วก็ rename room นะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการลบชื่อเดิมออก แล้วก็เปลี่ยนเป็นชื่อใหม่ ตรงนี้เราสามารถทำได้หลายครั้งนะครับ หลังจากที่เราใส่ชื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็มาคลิก rename room ระบบก็จะทำการเปลี่ยนชื่อให้เรา เมื่อเสร็จเรียบร้อยครับ ชื่อก็จะถูกเปลี่ยนไป คราวนี้หากเราอยากเข้าห้องนั้น เราก็คลิกไปจุดสามจุด แล้วก็คลิก join room นะครับ ระบบก็จะทำการดึงเราเนี่ยเข้าไปอยู่ในห้องที่สอง แล้วก็ไปเจอกับนักศึกษาที่อยู่ในห้องที่สอง ตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนของการเรียนการสอนครับ อาจารย์ก็ทำการเรียนการสอนไปตามปกติ มีการพูดคุย มีการซักถาม หรือให้นักศึกษาเนี่ยแสดงความคิดเห็น แสดงความรู้ของเขาออกมานะครับ ในห้องเรียนที่เราแบ่งออกมาแบบนี้นะครับ เราสามารถใช้ฟังก์ชันต่างๆเนี่ยของ Microsoft Teams ได้เต็มที่เลยนะครับ ทีนี้หากเราต้องการที่จะออกจากห้องนี้แล้วนะครับ ก็เช่นเดิมนะครับ ให้เราไปที่ปุ่ม leave ออกมาจากห้องนะครับ คลิกหนึ่งครั้งเราก็จะหลุดออกมาจากห้องนั้น แล้วเมื่อเราต้องการที่จะเข้าห้องอีก เราก็คลิกทำเหมือนเดิมขั้นตอนเดิมเลยครับ คลิกไปที่สามจุดแล้วก็ join room ในห้องที่เราต้องการจะเข้านะครับ หลังจากนั้นเวลาที่เราพูดคุยไปนะครับ ก็อย่างที่บอกเนาะ มันจะเกิดบรรยากาศในการเรียน บรรยากาศที่สนุกสนาน ยิ่งถ้าเกิดนักศึกษา หรือผู้เรียนเนี่ยนะครับ เปิดกล้องทุกคน แล้วก็มีการแสดงความคิดเห็นให้กันและกัน โอ้ บรรยากาศในห้องนี้สนุกมากเลยครับ หลังจากนี้นะครับก็อยู่ที่วิทยายุทธของอาจารย์ผู้สอนของครูผู้สอนแต่ละคนแล้วนะครับ ว่าจะมีเทคนิคมีวิธีการยังไงที่จะดึงดูดความสนใจของผู้เรียนเนี่ยให้เขามีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมต่างๆกับผู้เรียน อย่างห้องเรียนที่เห็นอยู่ก็จะเป็นผู้เรียนที่มีความบกพร่องทางการได้ยินนะครับ ก็จะมีครูล่ามเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของชั้นเรียนด้วย ทีนี้ถ้าเกิดเรา ต้องการที่จะรวมห้องนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ให้เรา leave ออกจากกลุ่ม ที่แถบเครื่องมือด้านขวามือนะครับ เราจะคลิกคำว่า close room หลังจากนั้นระบบก็จะทำการดึงนักศึกษาหรือผู้เรียนแต่ละห้องเนี่ยกลับเข้ามาคืนนะครับ สังเกตได้จากรายชื่อของนักศึกษานะครับ จะหายไปทีละนิดทีละนิด เมื่อครบเรียบร้อยแล้วนะครับ ระบบก็จะทำการเปิดห้องรวม หรือห้องเดิมของเราที่มีนักศึกษาผู้เรียนทุกคนเลยกลับเข้ามาเหมือนเดิมนะครับ บรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สำหรับเทคนิคที่ผมใช้ในช่วงนี้นะครับ ที่กลับมารวมห้องเหมือนเดิมเนี่ยก็คือเป็นการระดมความคิดเห็น แล้วก็นำความคิดของแต่ละกลุ่มเนี่ย ให้เขาได้เอามาแสดงให้กลุ่มอื่นๆได้เห็นนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับคุณครูอาจารย์ หรือใครก็ตามที่ดูนะครับ ที่จะสามารถนำ ฟังก์ชัน Breakout Room ใน Microsoft Teams เนี่ยไปใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็มีบรรยากาศในการเรียนการสอนที่สนุกสนานนะครับสำหรับ ใครที่มีคำถาม อยากจะรู้คิดว่าผมสามารถช่วยได้ แล้วก็อยากได้วิธีการใช้งานแบบง่ายๆ ติดต่อมาได้เลยนะครับ นี่นะครับจะมาเป็น ไลน์ ไอ ดี ตัวนี้นะครับ เออแล้วก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วย เพื่อที่คนอื่นที่เป็น สหายในวงการการศึกษาของเราเนี่ยจะได้เรียนรู้เพิ่มเติมเข้าไปด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมกัน แล้วก็สวัสดีครับ